และแล้วในวันที่เรารอคอยก็มาถึงหลังจากที่ได้เห็นนาง spoil ปืนออกมาแล้วก็ มีเหรอที่PLAWANจะไม่จัด ผมจัดสิครับควงสวยขนาดนั้น แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง Neo Frontier Sheriff ที่เพิ่งจะออกมาใหม่ ว่ามันดียังไง ความรู้สึกหลังใช้เป็นยังไง ยิงดีขนาดไหน ไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันไว้ด้วยนะ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ขอแนะนำเลย Termcodegame บริการเติมเกมมือถือ เกมออนไลน์ บริการดี สะดวก ปลอดภัย ต้องที่นี่เลย ส่วนสาวก Valorant ไม่รู้จะเติมเกมที่ไหน เติมได้ที่นี่ เพียงแค่คุณบอกชื่อและแฮชแท็กก็สามารถเติมได้แล้ว แถมยังได้ส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ได้มีแค่ Valorant ยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Overwatch แอล โอ แอล เกมอื่นๆอีกเพียบ ทุกคนสามารถทักได้ที่เพจ Termcodegame ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย คลิปนี้จะเป็นการรีวิวล้วนๆ ไม่ยาวมาก เพราะว่ารอบนี้เราซื้อมาแค่สอง skin เราก็จะรีวิวแค่สอง skin แต่คนละคลิปนะจ๊ะ เลือกแบบที่เราชอบเลย แต่นั่นก็คือที่เราชอบก็คือ Neo Frontier Sheriff นั่นเอง พูดเลยว่าลองไปลองมาแล้ว ลองเล่นด้วยลองเล่นมันตั้งแต่ลง rank แล้วก็ทีม deathmatch แล้วเราก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังว่าควรจะซื้อไหมสำหรับคนที่ยังตัดสินใจอยู่ คลิปนี้อาจจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก็ได้นะ Neo Frontier Sheriff ปืนรูปแบบตะวันตกทรงคาวบอย อืมมันก็เหมือนคาวบอยแหละ มันจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี มีสีดำ สีทอง สีเงิน แล้วก็สีแดง มีให้อัพทั้งหมด สี่ ขั้น มีแอนิเมชันสังหาร และที่สำคัญมันมีแอนิเมชันการควงปืนแหละทุกคน มันเท่มาก มันเท่สุดๆ แถมมีเสียงเพลงตอนควงซะด้วยนะ แต่มองมองไปแล้วคือมันเหมือนแบบมันเหมือน Wingman ใน Apex Legends เหมือนกันนะ แล้วก็ความรู้สึกหลังใช้แล้วก็นะ พูดเลยว่ายิงดีโคตร เสียงชัด เสียงไม่หนักเกินไป เส้นกระสุนก็ชัด ไม่ดื้อมือด้วยนะ ไม่เด้ง ไม่เด้งเหมือนปืนบางปืน มันดูไม่ก้องแก๊งอะแล้วตัวปืนก็ดูไม่รำคาญตา จริงๆอะยิงดียิงไม่ดีช่างหัวมันเถอะ เน้นควงมันเท่ มันเท่มาก ถ้าบอกว่าให้คะแนนการควงพูดเลยว่าเต็มสิบให้พัน และนี่แหละที่เราบอกจะให้ทุกคนซื้อ ซื้อเถอะค่ะ คุ้มมาก เราเอามาควงเล่นก็คุ้มแล้ว จริงๆ แล้ววันนี้เราก็ขอจบการอวยเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ ข้อมูลประการใดผิดพลาดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย